It's time to ชุมชนบ้านปราสาทใต้ จังหวัดนครราชสีมา ชุมชนบ้านปราสาทใต้ จังหวัดนครราชสีมา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยเสน่ห์ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตท้องถิ่น หากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสัมผัสความงามของธรรมชาติ และวิถีชีวิตท้องถิ่น พร้อมทั้งได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชุมชนนี้ ที่นี่คือจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาด แหล่งชุมชนแห่งนี้มีกิจกรรมมากมาย เช่น เยี่ยมชมแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาท แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทใต้ เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของประเทศไทย รองลงมาจากบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี คุณจะได้เห็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ เช่น หลุมขุดค้นขนาดใหญ่ และเครื่องมือโบราณที่บ่งบอกถึงอารยธรรมในยุคสมัยต่างๆ ที่นี่คุณจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตโบราณผ่านการแสดงและการนำเสนอที่น่าตื่นตาตื่นใจ เดินเล่นในหมู่บ้านและสัมผัสวิถีชีวิตของท้องถิ่น ขับเคลื่อนด้วยความอบอุ่นของชุมชน บ้านปราสาทใต้ที่มีวิถีชีวิตที่ยังคงเก่าแก่และมีเอกลักษณ์ คุณจะได้สัมผัสกับการทอผ้าไหมมัดหมี่ งานหัตถกรรมเส้นใยพืช และการปลูกดอกรัก ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงทำกันจนมาถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เช่น การทำขวัญยุ้งข้าว ที่ยังคงรักษาประเพณีแบบโบราณไว้ คุณจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติและวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม สะพานตะโกนรักที่ทอดยาวข้ามลำน้ำธารปราสาท เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการเดินเล่นและพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่สงบ คุณสามารถนั่งชมวิวทิวทัศน์ของสองฝั่งลำน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน ชิมอาหารอร่อย ใครก็ตามที่มาเที่ยวชุมชนแห่งนี้ ผมแนะนำว่าอย่าลืมลองชิมผัดหมี่โคราช เมนูเด็ดของชุมชนบ้านปราสาทใต้ ที่มีรสชาติแซ่บเต็มเปี่ยม ไปพร้อมกับสัมผัสความอบอุ่นของชุมชน ที่ให้การต้อนรับคุณเป็นอย่างดี อบอุ่นมากเลยทีเดียวครับผม นอกจากนี้ชุมชนบ้านปราสาทใต้ยังมีที่พักผ่อนโฮมสเตย์ท่ามกลางชุมชนสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตท้องถิ่นแบบเต็มตัว ชุมชนบ้านปราสาทใต้มีบริการโฮมสเตย์ให้คุณได้พักผ่อน และสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านที่มีความเป็นมิตรและใส่ใจในการดูแลแขกอย่างอบอุ่น แถมการเดินทางยังสะดวก สามารถเดินทางจากตัวเมืองนครราชสีมาได้เพียงแค่ 46 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ โดยขับรถจากถนนมิตรภาพแล้วเลี้ยวเข้าสู่หมู่บ้านโบราณคดีบ้านปราสาทใต้ได้เลยครับผม มาเที่ยวบ้านปราสาทใต้กันเถอะครับ คุณจะได้ทั้งความสนุก ความรู้ และความทรงจำที่น่าประทับใจ จากการสัมผัสวิถีชีวิตอันแสนอบอุ่นและเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติในชุมชนนี้ ขอบคุณครับ